สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาแล้วค่ะวันนี้นะคะ น้ำพริกกะปิ ชะอมทอดไข่ปลาทูทอด มะระขี้นก สตอ ผัดปลาดุกทอด
อืม
ผัดเผ็ดปลาดุกทอด ปลาร้าถ้วยเก่า
ชะอมทอดเพื่อนชะอมชุบไข่ทอด น้ำพริกกะปิ
ชะอม ชุบไข่ น้ำพริกกะปิ
ปลาทู
ปลาทูทอด
มะระ
มะระ สตอ
สตอ ผัดปลาดุกทอด
ผัดปลาดุกทอดผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดปลาดุกทอด อือหือ
อร่อยอร่อยเพื่อนๆ มาเด้อ มาเด้อ
อื้อหือ
แล้วก็มี
กินไปแบบฟินๆเพื่อนๆชะอมทอด
ปลาร้าถ้วยเก่า แซ่บมากเลยเพื่อนๆ มาอยู่เมืองไทยได้สองเดือนแล้ว ตอนนี้เราก็หากินไปตามมีตามเกิดเพื่อนๆ อือหือ อร่อยจริงๆ อร่อยเวอร์จ้ะเพื่อนๆ อยู่เมืองไทยนี่สุขแสนสบาย ไปหากินอาศัยฝากท้องตามตลาด ไปซื้อของตลาดมากิน ไม่ต้องทำเองเพื่อนๆ นี่ ผัดปลาดุก ผัดเผ็ดปลาดุกก็อร่อยเพื่อนๆ กินกับข้าวร้อนๆ อื้อหือ อยากอยู่เมืองไทยไม่อยากกลับเดนมาร์กแล้วเพื่อนๆ
อืมอร่อยเพื่อน
เมืองไทยหากินง่าย จริงอยู่เมืองไทยหากินง่ายแต่
ๆอ๋อ
แต่หาเงินลำบากเพื่อนๆเราไม่อยากกลับแต่ถ้าเราไม่มีเงินเราก็อยู่ไม่ได้เมืองไทย
ปลาดุก ปลาปลาดุก
เพราะค่าครองชีพที่เมืองไทยสูงมาก
มีแตงกวาด้วย
ค่าใช้จ่ายสูงกิน
อืม
ค่ากินค่าอยู่ ถ้าไม่มีเงินนี่ก็อยู่ยาก ใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยตอนนี้ได้สองเดือนแล้วเพื่อนๆ กว่าจะมาถึงบ้านก็ไปเตะเตะเที่ยวเที่ยวพัทยา
อืม
เที่ยวกรุงเทพ
แซ่บมาก
เกือบสองเดือนถึงจะได้กลับมาอยู่บ้าน เพิ่งกลับมาอยู่บ้านได้ประมาณสองอาทิตย์เองมั้งเพื่อนๆสองอาทิตย์
เดี๋ยวลองมะระก่อน มะระขี้นก
สามอาทิตย์เอง เนี่ย แล้วเมืองไทยก็จะพอสองเดือนแล้ว มะระก็โอ้โหโคตรขมเลย
อื้อหือ
มะระอย่างขมเพื่อนๆ แต่ก็อร่อยอ่ะ
กินกับน้ำพริกปลาร้า
กินกับน้ำพริกปลาร้าอร่อยมะระน่ะ มะระสตออย่างเงี้ยกินกับน้ำพริกปลาร้าอร่อย
มะระที่ มะระขี้นกจิ้มน้ำพริกปลาร้า
อืม ขาดไม่ได้เพื่อนๆ ขาดน้ำพริกปลาร้า
อื้อหือ
ขาดน้ำพริก ขาดน้ำพริกกะปิไม่ได้
กินน้ำพริกกะปิจ้ะ
คือขาด คือขาดเราเป็นคนกิน
อืม
เราเป็นคนชอบกินน้ำพริกไง ยิ่งปลาร้านี่นะ โห น้ำพริกปลาร้านี่เขามีเป็นตัวเป็นตอนมาให้เลย
อืม
อร่อยมากเลยอะ มะระนี่ก็แซ่บ กินกัน โอ้โห ขาดผักไม่ได้เพื่อนๆ
อืม
ชอบผักชอบกินผัก
ก็
ดูดิเนี่ย สตอก็โอ้โห
สตอเพื่อน
เดี๋ยววันนี้ต้องไปหาตัดซื้อตลาดอีก ดู
อืม
กิน โอ้โห มาอยู่เมืองไทยนี่ โอ้โห มาอยู่เมืองไทยนี่ผัก ผักนี่ไม่ขาดเลยเนาะ อย่าง อย่างผักที่เราชอบเงี้ยมะระเงี้ยสตอเงี้ย สารพัด แล้วก็แตงกวานะก็กินไป มาเด้อเพื่อนๆ อร่อยอร่อย
อืม
น้ำพริกถ้วยเก่า ยายอ้อม เดนมาร์ก ตอนนี้ได้กลับมาเป็นยาย ตอนนี้กลับมาเป็นป้าอ้อมละมุเก่าแล้วค่ะเพื่อนๆ
อืม
จะเปลี่ยนชื่อเป็นป้าอ้อมละมุเก่าแล้ว ที่เป็นละมุเก่าก็คืออยู่หมู่บ้านละมุเก่าไงเพื่อนๆ น้ำ น้ำ น้ำซื้อน้ำแข็งมาใส่กระติก แล้วก็ใส่น้ำเย็นๆเพื่อนๆ
โอ้ย
ที่บ้านก็ไม่มีตู้เย็นไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรเลย มีแต่เสื่อแค่นั้นแหละ
อิ่มอิ่ม
นอนเสื่อ